วันนี้อยากกินผัดไทยกุ้งสดจังเลยค่ะ เรามาเตรียมส่วนประกอบกันนะคะ ก็จะต้องมีต้นกุยช่ายถั่วงอก มีเต้าหู้ แล้วก็มีกุ้ง มีหมูสไลด์ด้วยค่ะ และนี่ก็คือน้ำซอสที่พี่โต้งปรุงแล้วนะคะ โดยใส่น้ำมะขามเปียกซอสซีอิ๊วหวานซีอิ๊วขาวค่ะ ปรุงไว้เรียบร้อยเลย แล้วก็ใส่พริกป่นเล็กน้อยด้วยนะคะ ใช้ไข่สามฟองแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วเราก็จะโขลกถั่วลิสงคั่วของเรานะคะ ใส่ถ้วยเตรียมไว้แบบนี้เลย อันดับแรกเราก็เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ แล้วก็นำกุ้งสดของเราที่ล้างทำความสะอาดแล้วลงไปผัดแบบนี้เลยค่ะ ผัดให้พอสุกสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตักพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ากุ้งสดนั้นสุกง่ายค่ะ เดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะคะ เนื้อเขาจะได้ไม่แข็งเกินไปค่ะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันที่เหลือค่ะใส่ไข่ลงไป แล้วก็ผัดขยี้ขยี้เขาแบบนี้ แล้วก็ตักแยกไว้อีกเหมือนกันค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นหอมๆของกุ้งอยู่ในไข่ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูสไลด์แล้วก็เต้าหู้ลงไปผัดๆค่ะ แล้วก็เติมเส้นก๋วยเตี๋ยวของเราลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำซอสที่เราปรุงรสไปเรียบร้อย มีรสเปรี้ยวรสหวานเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายดีค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเล็กน้อยด้วย แต่ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผัดพอเส้นนิ่มค่ะ พอใจแล้วเราก็ใส่กุ้งกับไข่ที่เราแยกไว้เมื่อกี้ค่ะ ลงไปผัดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ต้นกุยช่ายและถั่วงอกค่ะ ตอนนี้ก็ชิมรสเลยค่ะว่าเราชอบประมาณไหนนะคะ ถ้าอร่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมใส่ถั่วคั่วกันค่ะ ถั่วคั่วของเรานั้นเราจะใส่ตอนท้ายๆนะคะ ถั่วคั่วจะยังได้ดูกรุบกรอบอยู่นั่นเองค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะเก็บถั่วคั่วไว้ท็อปปิ้งตอนท้ายอีกนิดนึงนะคะ เขาก็จะหอมๆดีค่ะ แล้วก็มาจัดจานเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ มีพริกป่นไว้ปรุงรสเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็มะนาวค่ะ มากินด้วยกันค่ะ